EATER THE JOURNEY บุกลาดกระบัง ชิมเนื้อกระทะร้อน ที่ร้านสเต็กลุงกว้าง
สายเนื้อนี่ชอบแน่นอนกระทะร้อนเนื้อจะชิ้นใหญ่พีคสุดสองร้อยกระทะต่อวันแล้วก็โดน cancel ไปเยอะด้วย
มาจิคลีน คลีนง่าย คลีนได้ทุกคน วันแม่บอกรักแม่ด้วยดอกบัวคู่ รังนกไทย ยอดนิยมอันดับหนึ่งในประเทศจีน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่ EATER The Journey ครับวันนี้สองพาคุณผู้ชมนะฮะมาอยู่แถวลาดกระบังฮะจะพาคุณผู้ชมเนี่ยมากินทั้งสเต็กและกระทะร้อนไฟลุกเลยเรียกว่าเสิร์ฟกันเดือดๆเลยและที่สำคัญนะครับที่ร้านนี้นะฮะคุ้มค่าและราคาไม่แพงด้วยกับร้านนี้ครับกระทะร้อนสเต็กลุงกว้าง เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้สองพามาบริเวณในร้านแล้วนะฮะเจ้าของร้านต้อนรับอยู่แล้วครับพี่เต้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กระทะร้อนสเต็กลุงกว้างครับผมพี่เต้เล่าประวัติความเป็นมาของร้านนี้ให้สองให้คุณผู้ชมฟังหน่อยครับ
คุณพ่อกับพี่ชายผมอะครับขายอาหารเป็นอาหารโต้รุ่ง
อืม
ขายอาหารโต้รุ่งมาก่อนเป็นหมูย่างเกาหลีแล้วก็เลิกไปมาเปิดเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือ
ครับ
ที่นี่แหละครับร้านนั้นร้านนี้เลย
อ๋อตรงนี้เดิมทีแรกแรกเดิมทีเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือ
ใช่ครับ เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือแล้วพอยุคสมัยมันเปลี่ยนไปพี่ชายเขาไปตระเวนหาอะไรกินพี่ชายก็ชอบไปกินไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม อื
เจอรูปแบบที่มันเป็นกระทะร้อนเอามาดัดแปลงมาคุยกับคุณพ่อคุณพ่อเขาเป็นเรื่องอาหารเรื่องอะไรมาอยู่แล้วก็มาบอกคุณพ่อคุณพ่อก็
ม
ทำขึ้นมาเรื่องน้ำจิ้มเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับดัดแปลงเอาอะไรเอาจนมาเป็นกระทะร้อนปัจจุบันเนี้ยครับแล้วก็เสิร์ฟพร้อมข้าวเลย
ครับ อ่า คือคุณพ่อก็คือลุงกว้าง
ครับ
นะแล้วก็พี่ชายพี่ชายชื่ออะไรอ่ะ
ใช่ครับ พี่โอครับ
พี่โออ้าวแล้วพี่เต้ทำอะไรอ่ะครับ
พี่โอ ตอนนั้นผมยังเด็กอยู่
อ๋อเหรอ
ยังเด็กอยู่แต่ก็ป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนช่วยเดินอะไรอยู่ในร้านนี่แหละแต่ทุกวันนี้มันทำเป็นมันมันซึมซับขึ้นมาบางทีเราได้ลงมือทำบ้างอะไรบ้างใช่ครับ
รวมๆประมาณกี่ปีแล้วครับพี่เต้
เฉพาะที่ขายก๋วยเตี๋ยวเรือถึงกระทะร้อนปัจจุบันเนี่ยครับประมาณสิบเจ็ดปี
อืม แล้วทีนี้เนี่ยมารับช่วงต่อประมาณระยะเวลากี่ปีครับ
ห้าถึงหกปีครับห้าถึงหกปีประมาณนี้แต่ก่อนหน้านี้มันก็อยู่ในนี้แหละครับมันก็อยู่ในนี้แต่ก็ไม่ได้เต็มตัวไม่ได้อะไร
อืมอืมอืม ครับผม ครับ แล้วพอพี่เต้เนี่ยเข้ามาดูแลเรียกว่าได้มีการพัฒนาหรือว่าปรับเปลี่ยนอะไรเพิ่มเติมบ้างไหมครับ
มีบ้างรูปแบบรสชาติเอาแบบที่เราชอบเข้าไปใส่ดัดแปลงเพิ่มเติมลงไปแล้วก็ผมอ่ะจะชอบให้อาหารมันออกมาหน้าตาสวยส่วนตัวเป็นคนชอบศิลปะความสวยงาม
อืม
ชอบการถ่ายภาพวางรูปแบบการทำอาหารนะครับเวลาเราเสิร์ฟไปให้ให้ลูกค้าเห็นแล้วแบบเอ้ยสวยต้องถ่ายรูปก่อนจะกินแล้วก็มีการแชร์มีการอะไรอย่างเงี้ยครับการตอบรับดีขึ้นในโซเชียลครับ
คือสมัยก่อนเนี่ยเราได้อาหารมาเราก็จะกินต่างคนต่างกินหรือว่ากินพร้อมๆกันก็ตามแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันต้องถ่ายรูปก่อนกระทะร้อนเนี่ยถ้าย้อนกลับไปสิบกว่าปีก่อนเนี่ยเนาะมันดูเหมือนจะเป็นเรื่องใหม่เนาะ
ใช่ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับใช่
นะครับแล้วตอนนั้นน่ะเราทำยังไงอะครับผม
แจกฟรีเลยเรียกมากินฟรีเลยที่เปิดวันแรกเหมือนพี่ชายเขาทำใบปลิวด้วยมั้งแล้วให้เด็กลูกน้องไปยืนปากซอยแจกคูปองเดินคนเดินผ่านไปผ่านมา
อื ม ครับ แต่ก็จำภาพตอนนั้นได้ไหมว่ามัน
ได้ได้จำได้
มันคึกคักขนาดไหนครับ
คือคักคือคักมันเป็นมันแปลกในในบริเวณโซนนี้ครับที่ที่เป็นอาหารแบบนี้ขึ้นมา
ครับผม เมนูเด็ดของที่นี่ที่ที่พี่เต้อยากจะแนะนำหรือว่าลูกค้าสั่งกันเยอะๆเนี่ยมีเมนูอะไรบ้างครับ
หลักๆเลยก็เป็นกระทะร้อนเนื้อสายเนื้อนี่ต้อง
ครับ
ต้องชอบแน่นอนครับเนื้อกระทะร้อนเนื้อจะชิ้นใหญ่แล้วก็นุ่มไม่เหนียวแล้วก็สเต็กครับสเต็กก็เนื้อเหมือนกันไอ้วัตถุดิบของเราก็จะมีทั้งเนื้อหมูไก่แล้วก็ปลา
อืมโอเค อ่า เรื่องของซอสหรือว่าน้ำจิ้มเนี่ยมีกี่แบบครับพี่เต้
ซอสจะมีทั้งหมดหกรสชาติครับ
อืม
มีพริกไทยดำบาร์บีคิวน้ำจิ้มแจ่วพิซซ่าเทอริยากิแล้วก็ซีอิ๊วญี่ปุ่นครับ
โอ้โห
ครับ
หกอย่าง
ใช่ครับหกอย่างให้ลูกค้าเลือกราดได้เลยในกระทะแล้วก็ในตอนเสิร์ฟไปก็จะมีคู่กับน้ำจิ้มถั่วเป็นสูตรของคุณพ่อ
ครับผม ยอดขายที่เคยทำได้เยอะที่สุดเนี่ยปริมาณเท่าไหร่ครับ
ณตอนนั้นที่พีคสุดสองร้อยกระทะต่อวัน
โห
ครับปกติจะเปิด สิบเอ็ดโมงปิดสองทุ่มวันนั้นแค่ช่วงประมาณสามโมงถึงสี่โมงผมได้ปิดแล้วแล้วก็ยืนรวดเดียวยาวๆเลยแล้วก็โดน
ครับ
cancel ไปเยอะด้วย
ในปัจจุบันที่พี่เต้รับช่วงต่อมา ห้าหก ปีเนี่ยมีความภูมิใจเรื่องเกี่ยวกับร้านหรือว่ากับลูกค้ารู้สึกยังไงบ้างครับ
ทุกวันนี้ยังดีใจอยู่ครับที่ว่าร้านเรามันมีชื่อเสียงนิดนึง
อือฮึ
ที่พอคนรู้จักอะไรเงี้ยครับ
มีอะไรอยากบอกกับลูกค้าไหมครับที่อุดหนุนมาตั้งแต่รุ่นคุณพ่อจนไปถึงทุกวันนี้ฮะ
โอ้ ลูกค้าตั้งแต่รุ่นคุณพ่อทุกวันนี้ก็ยังมีกลับมากินอยู่นักศึกษาครับที่เรียนมหาลัยตั้งแต่ปีหนึ่งจนจบไปทุกวันนี้ทำงานไปแล้วอะไรแล้วก็ยังกลับมากินอยู่
อือฮึ อื ม
ครับก็ขอขอบคุณทุกคนที่ยังสนับสนุนอยู่ครับ
เผื่อลูกค้าอยากมาทานนะครับร้านอยู่ตรงไหนต้องมายังไงสังเกตยังไงนะครับผมบอกได้เลยครับ
ร้านอยู่ซอยลาดกระบัง สิบสามทับแปด ครับเข้ามาในซอยร้านจะอยู่ขวามือครับสามารถจอดรถบริเวณหน้าร้านได้เลย
ครับผม แฟนเพจมีไหมฮะ
แฟนเพจมีครับชื่อตามชื่อร้านเลยครับ Facebook เบอร์โทรครับศูนย์ หก ห้า เจ็ด เจ็ด แปด หนึ่ง แปด สี่ แปดครับ
ร้านหยุดวันไหนบ้างครับพี่
หยุดทุกวันเสาร์ครับ
ทุกวันเสาร์นะร้านเปิดกี่โมงปิดกี่โมงครับ
เปิด สิบเอ็ดโมงปิด สองทุ่มครับ
เดี๋ยววันนี้สองขอกินเมนูที่เด็ดๆเลยนะเดี๋ยวพี่พี่เต้จัดให้หน่อยนะ
ได้ได้ครับได้ครับจะทำให้
โอเคครับและสำหรับวันนี้นะครับทางรายการ EATER The Journey ฮะก็มี gift set นะฮะจาก Magic Clean ครัวขวดเขียวนะครับมามอบให้กับทางร้านกระทะร้อนสเต็กลุงกว้างด้วยนะครับโดย Magic Clean ครัวขวดเขียวครับจะลดแรงขัดช่วยขจัดคราบมันได้สบายเหมาะสำหรับทำความสะอาดห้องครัว clean ง่าย clean ได้กว่า สิบ จุดไม่ว่าจะเป็นคราบมันหรือคราบหนักบนเตาแก๊สอ่างล้างจานเคาน์เตอร์ครัวผนังห้องครัวหรือแม้แต่เครื่องดูดอากาศและพื้นผิวต่างๆในห้องครัวครับที่สำคัญไม่ต้องใช้แรงขัดเยอะขจัดคราบมันได้ง่ายๆแค่ฉีดแล้วเช็ดและมาพร้อมกับหัวฉีดพิเศษที่ปรับได้ถึงสามระดับปรับใช้งานให้เข้ากับพื้นที่และคราบต่างๆได้สะดวกสุดๆอย่าลืมนะครับลดแรงขัดช่วยขจัดคราบไขมันต้องมาจิคลีนครัวขวดเขียวเท่านั้นครับมามาห้อยกับพี่เต้ด้วยครับ
ครับขอบคุณครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับนี่คือความสุดยอดนะฮะของเมนูกระทะร้อนเนื้อกระทะร้อนนี่คือเมนูที่สองแอบเห็นลูกค้าเขาสั่งมานะฮะแล้วก็พี่เต้จัดมาให้ด้วยนะครับนะฮะแล้วก็เต็มไปด้วยซอสทั้งหกอย่างที่เลือกได้นะไม่ว่าจะเป็นน้ำจิ้มแจ่วบาร์บีคิวนะฮะพิซซ่าครับ pepper sauce หรือว่าซอสพริกไทยดำนั่นเองซีอิ๊วญี่ปุ่นครับแล้วก็จบด้วยเทริยากินั่นเองและตัวนี้คือน้ำจิ้มถั่วสูตรเฉพาะของที่ร้านนะฮะอย่างที่บอกนะฮะเริ่มต้นด้วยเนื้อกระทะร้อนนะคุณผู้ชมโอ้โหข้างบนนี้จะเห็นด้วยว่าโรยด้วยข้าวคั่วแล้วก็พริกนะครับ Enjoy ครับ เนื้อแน่นๆเลยครับในจานนี้จะมีไส้กรอกนะมีเบคอนแล้วก็มีผัดผักด้วยนะครับผัดผักที่พี่เต้แนะนำว่าให้ทานกับน้ำจิ้มถั่วตัวนี้นะครับ โอ้น้ำจิ้มถั่วอร่อยคุณผู้ชมมีรสเปรี้ยวนำตามด้วยหวานนะฮะมาอีกหนึ่งเมนูกระทะร้อนที่สองสั่งมานั่นคือเมนูปลาดอลลี่กระทะร้อนครับตัวนี้ฮะโหต้องบอกปลาดอลลี่เขานี่แบบเนื้อนวลๆนุ่มๆเลยคุณผู้ชมดูสิ โอ้เดี๋ยวสองขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะคุณผู้ชมขอใส่นะฮะ ซีอิ๊วญี่ปุ่นเข้าไป อือหือโหดีเลยอะอร่อยมากเลยฮะคุณผู้ชมบนกระทะร้อนเลยสองย้ำทีคุณผู้ชมฮะจะ add on เข้าไปด้วยเบคอนแล้วก็ไส้กรอกนั่นเองฮะใส่น้ำจิ้มถั่วเข้าไปครับ โอเคต่อไปเป็นสเต็กเนื้อโหจานใหญ่ๆแบบนี้คุณผู้ชมดูสิจานก็จะมีเฟรนช์ฟรายนะฮะมีขนมปังนะครับแล้วก็มีสลัดผักด้วยนะเรื่องของซอสต่างๆเนี่ยเลือกตามความชอบได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับเนื้อแบบชิ้นใหญ่ๆแน่นๆนะฮะมีมันแทรกแบบนี้ครับไปน้ำจิ้มแจ่วดีกว่า เนื้อแน่นๆฮะคุณผู้ชมมีมันแทรกนะฮะอารมณ์ตัวนี้ถ้าเกิดเปรียบเทียบกับเนื้อหมูก็ประมาณแบบ ส่วนแบบสเต็กทีโบนนะ คุณผู้ชมสองจะบอกราคาเลยนะจานนี้เพียงแค่หนึ่งร้อยเก้าบาทเท่านั้นโหแล้วก็ราคาดีคุ้มค่าคุ้มราคาและที่สำคัญอร่อยถ่ายรูปสวยด้วย โอเคคุณผู้ชมเดินทางกันต่อครับกับเมนูสปาเกตตี้กันบ้างนะเมนูเส้นนะใครที่ชอบสปาเกตตี้นะฮะ ตัวนี้ต้องแนะนำเลยนะนี่คือสปาเกตตี้ทะเลเดือดนะฮะด้านบนนี้นะเขาจะมีไข่กุ้งนะครับและข้างในในวัตถุดิบก็จะเป็นปลาหมึกเป็นกุ้งนะฮะ ว้าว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  นี่ขนาดยังไม่ทานรู้สึกว่าความเดือดของทะเลขึ้นมาแล้วนะ Enjoy ครับ ยกนิ้วโป้งให้เลยสปาเกตตี้ตัวนี้ เราจะได้ความแบบกรึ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 บของไข่กุ้งนะฮะความเด้งๆนะครับนุ่มๆนะฮะจากเส้นสปาเกตตี้แล้วก็เห็ดด้วยนะครับใครที่ชอบรสชาติแบบจัดๆถึงเครื่องนะฮะเผ็ดร้อน เมนูต่อไปคุณผู้ชมผักขมอบชีสนะฮะจริงๆเป็นส่วนตัวสองเป็นคนชอบทานผักขมมากนะฮะเขาก็จะเสิร์ฟแบบว่าแบบเป็นถ้วยประมาณเล็กๆแบบนี้นะคุณผู้ชมเฮ้ยสองว่าดีนะในข้างในก็จะมีแฮมนะฮะมีผักขมนะฮะแล้วก็มีชีสนะฮะ หอมชีสมากหอมกลิ่นแฮมขึ้นมาเลยนะฮะคุณผู้ชม นัวๆนะฮะเค็มๆนะครับไม่ได้เค็มเกินไปไม่ได้เค็มจนเลี่ยนนะคุณผู้ชมสำหรับเมนูนี้นะครับ ผักขมอบชีสอร่อยมากเลยคุณผู้ชมเอาละครับคุณผู้ชมครับนี่แค่ส่วนหนึ่งฮะของเมนูของที่ร้านกระทะร้อนใครที่อยากมาเดี๋ยวสองย้ำอีกทีหนึ่งมาได้เลยนะครับที่ลาดกระบังซอย สิบสามทับแปดนะฮะอยู่ตรงปากซอยนี้เองนะครับผมหรือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยจริงๆนะวัตถุดิบดีด้วยนะฮะอ่ะมากันได้เลยครับ ผักขมอบชีสจ้ะ
ได้รองท้องกันพอเอาแรง ช่วงหน้าจะพาไปตลาดหัวตะเข้ บุกร้านกาแฟสโลบาร์ที่สัญญาว่าจะใช้พลาสติกให้น้อยที่สุด เพื่อสิ่งแวดล้อม ช่วงหน้าครับ
ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ เวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดกันที่ YouTube สี่หนึ่งหนึ่ง Play ครับ